สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่เมืองทองธานีครับ เรามาชมงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 42 กันครับ ภายในงานมีรถยนต์หลากหลายยี่ห้อที่น่าสนใจกันครับสำหรับในวันนี้ครับ เราจะมาชมรถยนต์ 2 ยี่ห้อครับ เราจะมาเปรียบเทียบกันครับ ระหว่าง Mercedes-Benz C300e ซึ่งเป็นปลั๊กอิน ไฮบริดครับ กับ BMW 330e M Performance ครับ ซึ่งเป็นปลั๊กอิน ไฮบริดเช่นเดียวกันครับ สำหรับรถยนต์ทั้ง 2 รุ่นยังมีรุ่นปลีกย่อย โดยแตกต่างกันที่ออปชันให้เราได้เลือกได้อีกครับสำหรับคันแรกครับ Mercedes-Benz C300e AMG Sport นะครับ ใช้เครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรครับ เป็น 4 สูบแถวเรียง 4 วาล์วต่อสูบครับ มาพร้อมกับเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ครับ แรงม้าอยู่ที่ 211 แรงม้าครับ นอกจากนี้ยังมีกำลังจากมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ที่ 90 กิโลวัตต์ 122 แรงม้าครับ เมื่อทำงานรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ก็จะได้พละกำลังแรงม้าสูงสุดถึง 320 แรงม้า สำหรับระบบไฟหน้าของ C300e ครับ เป็นระบบไฟหน้าแบบ Lead High Performance ครับ ชุดตกแต่งภายนอกแบบ AMG Body Styling พร้อม Night Package สีดำเงาครับ ทั้งในส่วนของกระจกมองหลังด้านข้าง กระจังหน้า กันชนหน้า และก็กันชนหลัง รวมถึงล้ออัลลอยครับ ซึ่งมาพร้อมกับล้อแม็กขนาด 18 นิ้ว สำหรับระบบไฮบริดของ C300e นะครับ จะมีระบบการทำงานให้เลือก 4 แบบด้วยกันครับ ประกอบด้วยไฮบริดครับ เป็นค่ามาตรฐานนะครับ ซึ่งรถจะสลับการทำงานระหว่างเครื่องยนต์และก็ไฟฟ้าให้เองครับ โหมด E Mode ครับ จะใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างเดียวครับ สามารถทำความเร็วได้ถึง 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ โหมด e-Save ครับ รถจะพยายามคงระดับไฟในแบตเตอรี่ให้คงที่ครับ เหมาะสำหรับการเตรียมพลังไฟไว้ใช้ครับ สำหรับอีกโหมดนะครับ คือโหมดชาร์จครับ โดยโหมดนี้นะครับ เครื่องยนต์จะติดเกือบตลอดเวลาครับ เพื่อชาร์จไฟกลับเข้ายังแบตเตอรี่ครับ สำหรับ Wall Box Station นะครับ จะต้องแยกซื้อต่างหากนะครับ ไม่ได้มาพร้อมกับตัวรถครับ ราคาของ C300e Sport ครับ อยู่ที่ 2,739,000 บาทครับ ซึ่งราคาจะใกล้เคียงกับ BMW 330e ครับ BMW 330e Plug-in Hybrid ครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 2 ลิตร Twin Power Turbo พ่วงด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าครับ ซึ่งกำลังของเครื่องยนต์อยู่ที่ 252 แรงม้าครับ เมื่อรวมกับพลังงานจากมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้ได้พละกำลังสูงสุดเพิ่มเป็น 292 แรงม้าครับ พร้อมจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะครับ โดยที่โหมด EV สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ อัตราเร่ง 0-100 ของ BMW 330e อยู่ที่ 5.9 วินาทีครับ โดยทำความเร็วสูงสุดได้ 230 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สำหรับราคาของ BMW 330e ครับ อยู่ที่ 2,769,000 บาทครับ ในรุ่น M Performance นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 2,999,000 บาทครับ สำหรับในรุ่น M Performance นะครับ จะได้ชุดแต่งที่เพิ่มขึ้นมาครับ โดยที่มีราคาที่แพงขึ้นประมาณ 200,000 บาทครับ ลิ้นกันชนหน้าซ้ายขวาคาร์บอนครับ ไฟหลีดโปรเจคเตอร์ฉายโลโก้ BMW ข้างตัวรถนะครับ ฝาครอบกระจกมองข้างคาร์บอนครับ ดิฟฟิวเซอร์หลังคาร์บอนครับ ท่อไอเสียทรงกลมออกทางด้านซ้ายและก็ด้านขวาของตัวรถครับ สปอยเลอร์หลังคาร์บอนเช่นเดียวกันครับ คาลิปเปอร์เบรกในรุ่น M Performance ได้ตกแต่งเป็นแบบ M Sport ครับ ไฟท้ายดีไซน์ใหม่ครับ ในรูปทรง L แนวนอนแบบ 3 มิติครับ มีดีไซน์ที่สวยงามเข้ากับแนวฝาท้ายได้อย่างกลมกลืนครับ สำหรับช่องชาร์จไฟของ BMW 330e นะครับ จะอยู่ทางด้านซ้ายของตัวรถครับ ซึ่งต่างจาก C300e นะครับ ซึ่งจะอยู่ที่ด้านท้ายรถครับ เรามาชมภายในตัวรถกันครับ สำหรับแผงหน้าปัดดิจิตอลเต็มรูปแบบครับ มาพร้อมหน้าจอขนาด 12.3 นิ้วครับ ที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ถึง 3 สไตล์ได้แก่คลาสสิก sporty แล้วก็ progressive ครับ พร้อมด้วยพวงมาลัย multifunction แบบสปอร์ตที่ค่อนข้างจะจับถนัดมือมากเลยครับ มีระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ automatic แบบ Two Zone ครับ เบาะที่นั่งคนขับของ C300e ครับ ออกแบบได้อย่างสวยงาม โอบกระชับนั่งสบายครับ หุ้มด้วยหนัง Artico ครับ ปรับด้วยระบบไฟฟ้าครับ พร้อม memory ครับ สำหรับระบบความบันเทิงของ C300e ครับ มีระบบปฏิบัติการมัลติมีเดียแบบ MB Audio 20 ครับ ซึ่งมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 10.25 นิ้วครับ พร้อมด้วย controller ครับ ให้ฟังก์ชันเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือแบบ Apple CarPlay และก็ Android Auto ครับ ซึ่งสามารถควบคุมการสั่งงานด้วย Touchpad มีระบบเชื่อมต่อโทรศัพท์เคลื่อนที่แบบบลูทูธครับ ภายในห้องผู้โดยสารด้านหลังครับ พื้นที่ legroom กว้างทีเดียวครับ ไม่รู้สึกอึดอัดเลยครับ พร้อมด้วยช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังก็มีมาให้พร้อมครับ สำหรับเบาะผู้โดยสารด้านหน้านะครับ เป็นเบาะปรับด้วยระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันครับ พร้อม Memory Seat มีมาให้ครบครับ แต่ใน BMW 330e ทางด้านผู้โดยสารด้านหน้า จะไม่มีระบบ Memory มาให้นะครับ เราไปชมภายในห้องผู้โดยสารของ BMW 330e กันครับ จอภาพมอนิเตอร์กลางแบบใหม่ครับ ขนาด 10.25 นิ้วครับ ให้ความคมชัดสู้แสงแดดได้เป็นอย่างดีครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมด้วยปุ่มควบคุมต่างๆ มีมาให้ครบครับสำหรับระบบความบันเทิงของ BMW 330e ครับ มาพร้อมกับระบบ BMW Connected Drive ซึ่งแสดงระบบข้อมูลการจราจรแบบเรียลไทม์ บริการติดต่อผู้ช่วยส่วนตัวครับ ระบบ Remote Service ครับ ระบบ Tele Service ปุ่มโทรออกฉุกเฉินพร้อม Intelligent Emergency Call ครับ พร้อมด้วยระบบเสียงรอบทิศทางของ Harman Kardon ครับ สำหรับเบาะทางด้านคนขับนะครับ ออกแบบมาได้อย่างสวยงามครับ โอบกระชับนั่งสบายครับ ปรับด้วยไฟฟ้านะครับ พร้อมด้วยระบบ Memory มีมาให้ครบครับ นอกจากนี้นะครับสำหรับ BMW 330e ยังมีหลังคาซันรูฟซึ่งปรับด้วยระบบไฟฟ้ามาให้พร้อมครับ แต่ใน C300e จะไม่มีหลังคาซันรูฟนะครับ ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังของ BMW 330e ครับ นั่งสบายครับ ไม่แคบเลยทีเดียวครับ พร้อมด้วยช่องแอร์ด้านหลังมีมาให้พร้อมครับ เบาะนั่งคู่หน้าของผู้โดยสารก็ปรับด้วยระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันครับ สำหรับ Mercedes-Benz C300e นะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กขนาด 18 นิ้วครับ พร้อมด้วยยางรันแฟตขนาด 22545 ในคู่หน้าครับ แล้วก็ในคู่หลังเป็นขนาด 245 40 ครับ สำหรับฝากระโปรงท้ายของ C300e นะครับ จะเปิดปิดโดยระบบแมนนวลครับ ซึ่งต่างจาก BMW 330e นะครับ ซึ่งจะปิดเปิดด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมด้วยเซ็นเซอร์เปิดปิดอัตโนมัติครับ ปลายท่อไอเสียของ C300e เรียกว่าออกแบบได้อย่างลงตัวครับ สวยงามครับ เข้าชุดกันกับกันชนท้ายได้ดีครับ BMW 330e มาพร้อมกับล้อแม็กขนาด 19 นิ้วครับ ยางคู่หน้าเป็นยางรันแฟตขนาด 225/40 ครับ สำหรับยางคู่หลังเป็นขนาด 255/35 ช่วงล่างของ BMW 330e นะครับ จะได้ช่วงล่างแบบ M Adaptive Suspension ครับ ฝากระโปรงท้ายของ BMW เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าครับ แต่สำหรับ C300e เป็นระบบแมนนวลครับ สำหรับบทสรุปของ Mercedes-Benz C300e กับ BMW 330e ในรุ่น M Sport และในรุ่น M Performance ครับ ทั้งคู่ต่างมีจุดเด่นที่น่าสนใจครับ โดยที่ C300e เราจะได้เครื่องยนต์ที่มีกำลังแรงม้าสูงสุดถึง 320 แรงม้าครับ พร้อมอัตราเร่ง 0-100 ภายใน 5.4 วินาทีครับ รูปลักษณ์หรูหราสวยงามครับ เบาะนั่งคู่หน้าไม่ว่าจะเป็นทางด้านคนขับ หรือทางด้านผู้โดยสาร ปรับด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมด้วย memory ทั้งคู่เลยครับ นอกจากนี้ยังมีระบบไฟ Ambient Light ซึ่งให้เฉดสีถึง 64 เฉดสี ภายในห้องโดยสารด้วยครับ โดยที่ C300e รุ่น Sport อยู่ที่ 2,739,000 บาทครับ สำหรับ BMW 330e ในรุ่น M Sport และในรุ่น M Performance ซึ่งมีราคาสูงขึ้นประมาณ 200,000 บาทครับ โดยเราจะได้ออปชันตกแต่ง M Performance เพิ่มขึ้นมาครับ โดยที่ BMW 330e รุ่น M Performance นะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ 292 แรงม้าครับ อัตราเร่ง 0-100 เพียง 5.9 วินาทีเท่านั้นครับ เราจะได้หลังคาซันรูฟปรับด้วยระบบไฟฟ้าครับ ฝากระโปรงท้าย เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมด้วยเซ็นเซอร์เปิดปิดครับ สำหรับรายละเอียดในเรื่องระบบความปลอดภัยของรถทั้งสองรุ่นครับ เมื่อเราเทียบจากในสเปคดูแล้วครับ เรียกว่ามีครบด้วยกันทั้งคู่ครับ สูสีกันมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยนำรถเข้าที่จอดรถครับ ระบบเบรก ABS หรือระบบเซ็นเซอร์ต่างๆครับ เรียกว่ามีมาให้ครบกันทั้งคู่ครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ แนะนำให้ทดลองขับด้วยตัวท่านเอง ที่โชว์รูมใกล้บ้านท่านได้เลยครับ